สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องพี่นัท Channel นะจ๊ะ อ้าว วันนี้พี่นัทก็ตื่นมา อยู่บนบ้านนี่แหละค่ะ บรรยากาศก็ฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเนาะ ก็ เสียงหายเนาะ โอ้ ถามอาการล่าสุดพี่นัทเป็นไงเนาะ ตอนนี้ก็ ยังเวียนหัวนะ เนื่องจาก น้ำตาลมันขึ้นเยอะ นะคะ เวียนหัวมากนะ แล้วก็ร่างกายไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ปวดเมื่อยตัวนะคะ อืม ตัวร้อนไหมตัวไม่ร้อนแล้วเนาะ ตัวไม่ร้อนแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจากความเครียดนะ เอฟ ซี สะสม มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้ถ่ายคลิปนะนั่งอยู่บนบ้านให้ เอฟ ซี ดูเนาะ อยากจะบอกทุกคนว่า ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่เป็นห่วงพี่นัทเนาะ นะคะ ก็ เสียงยังหายอยู่ เดี๋ยวถ้าหายดีๆแล้วจะไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี เนาะ แต่ตอนเนี้ย คือ นั่งมันก็เหมือนหัวจะทิ่มนะคะเพราะมันเวียนหัว เวียนหัวมากนะ ก็ไม่เป็นไรขอบคุณพี่ๆมากๆที่เป็นห่วง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้พี่นัทนะ วันข้างหน้าอะไรมันจะเกิดขึ้น แต่พี่นัทพี่นัทจะทำให้ดีที่สุดเนาะ นะคะ วันนี้ก็ มาบอกกล่าวอาการเนาะ นะคะ เอ่อ บางคนถามพี่นัทเป็นโคไหมไม่ได้เป็นโคนะคะ เอฟ ซี ไม่ได้เป็นโค พอตรวจออกมาแล้วขีดเดียว มันเกิดจากน้ำตาลขึ้นนะ มีอาการเวียนหัว แล้วก็ เป็นไข้นิดหน่อยเกิดจาก ที่เราไปวิ่งออกกำลังกายมา เสร็จแล้วเราก็กลับมาบ้านนะ กลับมาบ้านเหงื่อยังไม่แห้งเลย ถอดชุดออกได้ อาบน้ำเลยอะสระผม มันก็เลย ปรับสภาพร่างกายไม่ทัน แล้วตอนกลางคืนมาน้ำตาลก็ ขึ้นนะ รู้แล้วว่าตัวเองอาการไม่ดี รู้แล้วตัวเองเริ่มไม่ไหว ก็พยายามขับรถไปเต่างอยค่ะ เข้าไปจนถึงอะค่ะ อยู่โรงพยาบาลคืนหนึ่งเนาะ แล้วก็ ที่หายไปนั่นคือไปอยู่โรงพยาบาล นะคะแล้วพี่เพชรก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไป ไม่ได้เอาอะไรไปทั้งนั้นนะคะ เอฟ ซี ไม่ได้ถ่ายอะไรทั้งนั้น กลับมาบ้านนะคะก็ เมื่อคืน ไลฟ์บอก เอฟ ซี เนาะ นะคะ ก็ไม่เป็นไรแล้ว นะคะตอนนี้ เมื่อเช้านี้ หมอตุ้ยก็มาดูแล้วนะคะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็จะมีแค่เวียนหัวเนี่ยแหละ ที่ยังทำอะไรไม่ได้คือเวียนหัว ถ้าจ้องนานๆหรือเพ่งอะไรนานๆคือมันตาลาย มันตาลายมันเวียนหัว แล้วมันก็หมดเรี่ยวหมดแรงเลย ก็คลิปนี้นะคะขอบคุณพี่ๆขอบคุณ เอฟ ซี ที่รักพี่นัทที่เป็นห่วงพี่นัทพี่นัทจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะโอ้ยก็ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวจะอัปเดตอาการตัวเอง ก็อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้ เริ่มนั่งได้แต่ยังเวียนหัวอยู่ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้เนาะนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวให้พี่เป๊กถ่ายอาการให้ดูดีกว่านะนั่งนานหนูหัวจะทิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ คิดถึงเด้อ เอฟ ซี